ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า แรงอาฆาตผีตายทั้งกลม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางภาคกลางของประเทศไทย เมื่อหลายสิบปีก่อน ที่แห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นจนทำให้ชาวบ้านต้องรวมตัวกันสร้างศาลขึ้นมา เพื่อระงับสิ่งลี้ลับและสิ่งที่มองไม่เห็น หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีคลองน้ำไหลผ่าน และชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม แต่เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อจันเจ้า เธอตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเธอจันเจ้าเสียชีวิตพร้อมกับลูกในครรภ์ เนื่องจากเธอตกน้ำในคืนที่ฝนตกหนัก ร่างของเธอถูกพบในเช้าวันถัดมา ลอยขึ้นอืดอยู่กลางคลอง หมอผีประจำหมู่บ้านบอกว่า การตายของเธอเป็นการตายทั้งกลม ซึ่งเชื่อกันว่า ผีลักษณะนี้จะมีอาถรรพ์แรงและอาฆาตสูงหลังจากที่ชาวบ้านนำร่างของจันเจ้าไปเผาตามพิธีกรรมทางศาสนา เรื่องก็ไม่น่าจะจบลงง่ายๆ เพราะหลังจากนั้นไม่กี่วัน ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มพบเจอเหตุการณ์ประหลาด เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังขึ้นจากริมคลอง บางคนเล่าว่า เห็นหญิงท้องแก่เดินวนเวียนอยู่แถวสะพานไม้เก่าๆในเวลากลางคืน เด็กๆในหมู่บ้านก็เริ่มฝันเห็นหญิงคนหนึ่งมายืนเรียกชื่อของพวกเขา ไม่เพียงแค่นั้น สำราญ ชายวัยกลางคน ซึ่งเป็นชาวสวนและมักเดินผ่านคลองในเวลากลางคืน สำราญเล่าว่า คืนหนึ่ง เขาเดินผ่านสะพานไม้ที่จันเจ้าตกลงไป จู่ๆ สำราญก็ได้ยินเสียงทารกร้องดังขึ้นมาจากใต้สะพานพอเขาก้มลงไปดู ก็ต้องขนลุกซู่ เพราะเห็นมือซีดขาว คล้ายมือของผู้หญิงคนหนึ่ง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า ช่วยลูกฉันด้วย สำราญเผ่นแนบกลับบ้านและล้มป่วยไปหลายวัน เรื่องราวลุกลามจนถึงจุดที่หลายคนในหมู่บ้าน ไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคืนจะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากคลอง บางคนเห็นเงาของหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่ริมตลิ่ง แต่เรื่องที่ทำให้ชาวบ้านขวัญผวาที่สุดคือ เหตุการณ์ของชาญ หนุ่มวัยหนุ่ม ที่ชอบล่องเรือหาปลา ในเวลากลางคืน วันหนึ่งเขาพายเรือผ่านคลองที่จันเจ้าจมน้ำ และเขาก็รู้สึกว่าเรือของเขาหนักขึ้นผิดปกติ แต่ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งเขาหันไปมองข้างหลัง และเห็นหญิงสาวผมยาวยุ่งเหยิง ใบหน้าซีดเผือด กำลังนั่งอยู่ท้ายเรือ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้น ชาญตกใจจนพายเรือล้มคว่ำไป และจมลงไปในน้ำ โชคดีที่มีคนมาพบเขาในสภาพหมดสติลอยอยู่ใกล้ฝั่งได้ทัน เมื่อเหตุการณ์ดำเนินไปเรื่อยๆ ชาวบ้านทนไม่ไหว จึงไปขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อคำ พระเกจิที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน หลวงพ่อทำพิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณ และได้รับคำตอบว่า จันเจ้ายังคงวนเวียนอยู่ เพราะเธอเป็นห่วงลูกในท้องที่ไม่เคยได้เกิดมาเลย หลวงพ่อจึงแนะนำให้ชาวบ้านสร้างศาล และให้ตั้งชื่อว่าศาลแม่จันเจ้า ขึ้นที่ริมคลอง พร้อมทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ หลังจากสร้างศาลเสร็จ และทำพิธี เรื่องราวแปลกๆ ค่อยๆลดลง เสียงร้องไห้เงียบหายไป ไม่มีใครพบเห็นเงาลางๆของจันเจ้าอีกเลย หลายปีผ่านไป หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่สิ่งที่ยังเป็นปริศนาก็คือ คนเคยเห็นหญิงสาวรูปร่างคล้ายจันเจ้าปรากฏตัวที่ศาล และมักจะมีเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามลม ในเวลากลางคืนว่า ขอบคุณนะ จนถึงวันนี้ ศาลแม่จันเจ้ากลายเป็นสถานที่ ชาวบ้านยังคงมากราบไหว้และมีหลายคนบอกว่า ถ้าขอพรเกี่ยวกับเรื่องลูกหลาน หรือการคลอดบุตรจะได้สมหวังเสมอ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ